สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับอยู่ร้านอยู่ทวีวัฒนาซอยเก้านะครับหรือเข้าทางพุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มลมสิบแปดก็ได้นะครับใกล้เคียงตลาดสนามหลวงสองนะครับ เอาวันนี้เรามาแนะนำเรื่องชุดอัปเกรดนะครับที่นายเอกขายอยู่เป็นประจำนะครับก็จะเป็นแบรนด์ของ Blaupunkt ตัวนี้ ช่วยให้การฟังเพลงในรถเนี่ยดีขึ้นนะครับมีเสียงที่ครบทุกความถี่ นะครับชุดอัปเกรดที่นำเสนอชุดนี้ก็จะมีครบคือ ลำโพงนะครับประตูสี่บาน อ่าแล้วก็มีซับวูเฟอร์นะครับในส่วนความถี่ต่ำเรามาดูในส่วนของลำโพงคู่หน้านะครับ จะเป็นลำโพงรุ่น GTx Series นะครับ สามหกห้าสอง ซี สองศูนย์ อ่ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงแบบแยกชิ้น นะครับดูลักษณะตัว โครงสร้างนะครับดูกรวยโพลีไพรีนนะครับ ขอบเซราขอบโนนงานอย่างดีนะครับ อันนี้เราเตรียมงานไว้แล้วก็ทำการบัดกรีรอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้ามาติดตั้งนะฮะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เราจะมีตัวตัดสัญญาณ passive นะครับลดตัวสัญญาณตัว tweeter นะฮะ tweeter สวยๆงามๆแบบนี้เลย สวยงามมากนะครับ ส่วนคู่หลังก็จะใช้เป็นแบบแกนร่วมนะครับ แบบนี้ ทั้งสองตัวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ max ทั้งคู่นะฮะ แบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นตัว tweeter ที่ฝังอยู่บน ดอกลำโพงนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่า แกนร่วมนะครับ หรือบางทีร้านค้าก็จะเรียกว่ารวมชิ้นนะฮะ แบบแรกก็คือแยกชิ้นแบบนี้นะครับ เอาดูส่วนของซับวูเฟอร์ในแบบความถี่ต่ำนะครับในชุดอุปกรณ์ก็จะมีชุด sub box นะครับ ตัว หนึ่งห้าศูนย์ เอ สามร้อยสามสิบวัตต์ max นะครับ หน้าตาเนี่ยจะเป็น sub box แบบคว่ำนะครับเวลาเราวางก็จะวางแบบนี้ติดตั้งลงไปโชว์งานด้านบนแบบนี้นะฮะ ตัวดอกลำโพงจะเป็นคว่ำลงนะครับ นี่ เราก็สามารถต่อ ไฟ input เข้าไปนะครับแล้วก็ตัวรีโมทคอนโทรลแบบนี้นะฮะเข้าไปได้เลยหน้าตารีโมทคอนโทรลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็น volume สามรูปแบบนะครับมี gain bass boost แล้วก็ low pass filter ให้เราปรับใช้ข้อดีของ sub box รุ่นนี้หนึ่งเราสามารถปรับ ที่ตัว volume ได้ทั้งหมดเลยโดยปกติ sub box จะต้องมาปรับหมุน gain ที่ตัว sub box นะครับแต่ตัวนี้ย้ายมาที่ control หมดเลยทำให้การปรับแต่งเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็จะมีชุดขาให้นะครับขายึด ตัวนี้ก็จะเป็นแป้นล็อกสายไฟนะครับการสายไฟขยับหรือสายไฟหลวมนะครับเพราะฉะนั้นเราติดตั้งสายไฟเข้าไปเนี่ยชุดรีโมทเข้าไปเนี่ย ก็ทำการเอาเหล็กตัวนี้ครับ บีบรัดอีกทีนะครับการสายไฟหลุดสายไฟโยกนะครับ อันนี้ชุดสายไฟนะครับที่เขาให้มาก็จะมี ปลั๊กเมนที่ผมออกมาทำเอาออกมาทำเตรียมงานไว้ให้ติดตั้งกับลูกค้านะครับ สายไฟเมนก็จะเป็นสายสีเหลืองนะครับ เป็นข้อต่อ เดินตรงจากแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้เราก็ที่อยู่ภายในห้องเครื่องนะครับ เราก็จะทำการหุ้มกระดูกงูแบบนี้ไว้ให้นะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีฟิวส์มาให้พันเทปเก็บงานหุ้มท่อขดแบบนี้นะครับ คือคือสามารถติดตั้งเดี๋ยวพวกแบตได้เลย นะครับ แล้วก็ลากสายเข้ามาในรถ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนที่ภายในรถเนี่ย เราก็จะหุ้ม กระดูกงูมาระยะหนึ่งครับ เพราะที่เหลือสายที่เหลือให้เวลาเก็บงานมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วเส้นนี้ก็จะเป็นสายเขาเรียกสายรีโมทนะครับ สั่งเปิดมาจากตัวจอ ให้ตัว sub box ทำงาน เวลาเราบิดไฟ on นะครับ สายรีโมทเข้ามา ทีนี้ลูกค้าเปลี่ยนจอ Android มาแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือเราไม่ได้ต่อเป็น High Level นะครับ เราก็จะต่อเป็น อาร์ ซี เอ ต่อเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ก็ใช้ต้องใช้ตัว Remote Input นะครับเข้ามา แต่ถ้าเป็นจอเดิมนะครับ คุณสามารถที่จะต่อกับ ปลั๊ก High Level ได้เลยนะครับ ก็ต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แบบนี้ โอเค ชุดนี้นะครับ พร้อมติดตั้ง เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใช้เวลาติดตั้งประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็งานติดตั้งเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็น มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ ติดตั้งลงได้เราค่อนข้างที่จะชำนาญทีเดียวนะครับ spacer ตรงรุ่นในแผงประตูนะครับ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องปาดโครงประตูนะครับ ยึดเข้าไปได้เลย แล้วก็นะครับส่วน sub box ก็วางไว้ใต้เบาะนะครับ ตัวนี้ขนาดไซส์เนี่ยปาเจโร่จะเป็นรางไฟฟ้านะครับ เราก็สามารถลงใต้เบาะได้เลยนะครับ ไม่เกะกะพื้นที่ใดๆทั้งสิ้นตำแหน่งลำโพงใช้ spacer ตรงรุ่นแล้วเนี่ยยังติดตั้งลงในตำแหน่งเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่ารถคุณจะเสียหายหรือบอบช้ำจากการติดตั้งของเรานะครับ เพราะเรามีประสบการณ์ทำไงรถยนต์มามากมายนะครับเป็นเวลากว่า สิบ ปีนะครับ โอเค ก็สนใจติดตั้งชุดอัปเกรดลำโพงนะเพื่อให้ ได้อรรถรสในการฟังเพลงที่ดีนะครับวันนี้ชุดเริ่มต้นที่ฟังแล้วสบายๆนะครับ เราไม่ได้อาจจะแบบเฮ้ยผมไม่ใช่หูเทพ ผมไม่ใช่หูทองนี่ชุดนี้นะครับ GTX Series หรือชุดต่ำกว่านี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทก็จะเป็น บี จี เอ็กซ์ Series นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ คุณได้ครบเลยทั้งลำโพงคู่หน้าแบบแยกชิ้น ลำโพงคู่หลังแกนร่วม sub box หนึ่งห้าศูนย์ เอ นะครับ spacer ตรงรุ่นสายสายลำโพงที่เราต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็งานติดตั้งดีๆจากทางเรานะครับ ติดตั้งมั่นคงแข็งแรงนะครับ ถ้าสนใจติดตั้งติดต่อในเอกได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก เป็นรูปแฟนเพจ YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หรือพิมพ์ใน Google Maps นะครับ มาร้านเราเนี่ยพิมพ์เข้ามาเลยครับ Aek Racing Accessories นะครับ ค้นหาดูครับเผื่อร้านผมอยู่ใกล้ท่านก็สามารถเข้ามาอัปเกรด ค้าอุปกรณ์ที่ร้านได้นะครับ นอกจากชุดลำโพงแล้วเนี่ยเราก็ยังมีตัวเรื่องของจอ Android สเปคสูงนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น แล้วก็ accessory ต่างๆนะครับกล้องบันทึกหน้ารถอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ